แข่งโฟง
โอ้กูขยับไม่ได้
พี่ ถึงเวลาเรื่องโดนจีนละ
โอ้ยเออ
จบเสร็จกิน
ไอ้แดด ไม่ดูดิ
พี่ ช้อนใบนี้แหละที่จะคว้าชัยชนะของอัจฉริยะปัญญาที่แท้ทรูของไอไซรั่ม
ระยะปัญญานี่
นี่แหละ
ดูฟังเสียงนี้ซะก่อน
นี่แหละคือตัวจริงเสียงจริงอัจฉริยะปัญญา
เอ้ย เอ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยกูอยู่กูอยู่กู อยู่กูอยู่แล้ว
What the fuck? What the fuck?
กูจุกกูจุก กูจุก
ปลายช้อนเนี่ยช้อน ปลายช้อนนี่จะควักจะตักก็ชัยชนะเข้าสู่ฝั่งของกู
เหี้ยเด็ดยิงยิง ยิงเย็น
ไอ้เหี้ยกูตกลาวานี่คือกูซวยเลย
สวยเด้ กูเห็นแล้ว
พบเป้าหมาย ไอ้ชี้โตมึงอะตกลาวาไป
ตกลงลาวาไปเลยเหี้ย
เฉพาะช้อนที่ก้อนมากิน อร่อย
เฮ้ยแต่นั่นเอง
อ่ะ
เออ
เฮ้ย
กูไม่
โอ้ย โอ้ยโอ้ยแม่ง
วันนี้ ผมวันนี้
ไม่ของถูก ไม่ของถูก
นี่ เนี่ยแหละ
ไม่ของ
เนี่ยแหละอัจฉริยะสมองนี่พวกแกเนี่ย นั่นเอง
มันดี ไม่ ของดี ไม่ไงกูได้แล้ว ไม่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  ไม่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 
เอ้ยเอ้ยเอ้ย
มันไม่ได้ของไม่ได้ของส่งเทพ
ใครกันแน่จอมอัจฉริยะของจริง
นี่ นี่งานช้างอะไร แอบ อยู่อีกห้องหนึ่งโอเค
อยู่อีกห้องหนึ่ง โอ้โห กูเห็นแล้ว มิวสิกเออ
ทำไมไม่
รู้
ไม่พี่
กูไม่ยอมไปหรอก
ไม่ ไม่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 
มาดิ
ในขณะนั้นเอง
ในขนาดนั้นเอง
ชี้มาแล้ว ปีชีพเลยละกัน
มีชีพเหรอมีชีพชีพ เอ้ย แต่ใจจริงๆ
เฮ้ย กอนำ สกอร์นำสถิติละมา
It was at this moment that he knew. He fucked up.
Yeah, boy.
ไม่แข่งกับกูเหรอ ไม่แข่งกับกูเหรอ
ไอ้เหี้ย
มึงจะแข่งกับกูใช่ไหม
เนี่ยกูกดล็อกไม่ทัน เฮ้ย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 
แม่งเลย
มึงไม่ได้การ
โดนเต็มโดนที่อะไรตาย
ดีไงโดนซ้อนยิบตูหูด โอ้ย ต่อยกูท้องร่วงเลย
เฮ้ย
เฮ้ย เดี๋ยวอะไรอย่างเงี้ย เอ้ย อะไรมันก็แค่เดียวแล้วว่ะเอ้ยอย่างงี้ไม่ได้การแล้ว เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย
นี่แหละ เวลากูเรียบร้อย ทอนดิเมเตอร์ชัดๆ
ใช่
ไอ้ทอนดิเมเตอร์
ก็เยอะจริง
โอ้พอกูเหนื่อย
เอ้ย เราดูดิมัน
กูจะหนึ่งหนึ่งกูจะหนึ่งหนึ่งกับกูอีกแล้วพี่
เฮ้ยเหี้ยกูยอม แต่ก็ยอมเถอะไอ้เหี้ยพอแล้วไอ้เหี้ยเดี๋ยวเองก็ต้องไปนอนพรุ่งนี้ต้องมีเรียน เอาละครับก็สำหรับ part นี้ก็จบเพียงแค่นี้นะครับ ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กระทืบไลค์จนถึง100ไลค์ด้วยนะครับ กดไลค์ด้วยนะจ๊ะ แล้วก็อย่าลืมกดแชร์กระทืบแชร์บนทาง Facebook Fanpage Facebook ด้วยนะจ๊ะ และที่สำคัญอย่าลืมกด Subscribe ด้วย ถ้ามึงไม่กดกูจะทำน้ำตาให้ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะครับ จะได้แจ้งเตือนในการลงคลิปกันต่อๆไปสำหรับ part นี้บ๊ายบายจ้าจิ้ว